สวัสดีครับ วันนี้เจ้าชายจะมาสารภาพเรื่องที่เจ้าชาย โกหกเมื่อวานครับ ที่เจ้าชายไม่อยากซ้อมดนตรี พอ ที่เจ้าชายไม่อยากซ้อมดนตรีแล้วเจ้าชายแกล้งปวดท้องปวดท้องปวดท้องอะเพราะเจ้าชายไม่อยากซ้อมดนตรีมากมากมากๆเลย หลายหลังอย่างที่เจ้าชายไม่อยากทำ เจ้าชายจะปรับปรุงเจ้าชายจะ ทำทุกอย่างให้มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วเจ้าชายก็จะไม่ทำอีกด้วย เจ้าชายขอโทษ เขา
เจ้าชายสัญญากับแม่ว่ายังไง
เจ้าชายสัญญากับแม่ว่า เจ้าชายจะซ้อมดนตรีก่อนไปโรงเรียน สัก1 ชั่วโมง
ไม่ถึง สัก 5 นาที10
สั
นาที
ก5 นาที10 นาที
ทุกๆวัน
ทุกๆวันก่อนไปโรงเรียน
ครับ แล้วหนูซ้อมไหม
แล้วพอ เจ้าชายไม่ซ้อม
เจ้าชายแกล้งปวดท้องใช่ไหมลูก
เจ้า ใช่ครับ
ครับ ถูกไหมลูก
ไม่ถูกครับ
ครับ แล้วตกลงหนูได้ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่ได้ไปเพราะว่า แม่ ยึดมั่นในความแบบ ความสัญญาความดี ทุกอย่างที่มันดีๆอ่ะ
เขาเรียกว่าไม่ผิดสัญญา
แม่ไม่ผิดสัญญา
แล้วก็ไม่ต้องการให้หนูผิดสัญญาด้วย
กับ แม่ไม่ผิดสัญญาแล้วแม่ก็ไม่อยากให้เจ้าชายผิดสัญญาด้วย
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาอยู่ที่ร้านกันใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นเราก็ลงลิฟต์
เออมาอยู่ที่ร้านแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะลงมาซ้อมดนตรีกันที่ร้านใช่ไหมลูก
มาที่ ใช่ครับ
แล้วหนูทำไหมครับ
ไม่ทำเหมือนกัน เจ้าชายก็หันมาคุยกับเจ้าชายอยากไปโรงพยาบาลเจ้าชายขอไปโรงพยาบาลได้ไหมขอไปโรงพยาบาลได้ไหมพูดตั้งหลายรอบแล้วเจ้าชายก็ไม่มีเวลาซ้อม
อ่า เออแล้วพอแม่เป็นห่วงหนูจริงๆ
แล้วพอ
แม่ยอมให้หนูไปโรงพยาบาลจริงๆ แล้วเป็นยังไงผลเป็นยังไง
ผลออกมาว่า เจ้าชายไม่ได้เป็นอะไรแค่ไม่สบายนิดเดียว
อืมเพราะอะไรล่ะ เพราะหนูคิดว่าเขาจะรักษาเหมือนห้องพยาบาลที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอามือออก อืม ก็กล้าพูดสิกล้าหาญนะกล้าหาญหรือเปล่า
ก็จะทำ ก็แหงครับ
เอามือออก
แ
ยอมรับผิดไหม
ค่อยากจะทำให้มันมีเสียงดังขึ้นเฉยๆ
ไม่เอาเอาลูกเอาออกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาออกแล้ว
ทำไม
อ่ะแล้วตกลงจะยังไง
เจ้าชายขอโทษจริงๆครับเจ้าชายจะปรับปรุงทุกอย่างเลยครับเจ้าชายขอโทษ จริงๆครับ
เจ้าชายกล้าหาญมากรู้ไหมลูก
รู้ครับผม
กล้าหาญเพราะอะไร
เพราะว่าเจ้าชายยอมพูดความจริง
แล้วต่อจากนี้ไปจะพูดความจริงกันไหมครับ
พูดครับ
ไม่โกหกกันอีกแล้วนะ
ครับ
แล้วตกลงว่าที่แม่สัญญาว่าจะไม่ตีหนูไม่ว่าหนูถ้าหนูพูดความจริง แม่รักษาสัญญาหรือเปล่า
รักษาครับผม
ทำไมลิงอย่างนี้เนี่ย อ่ะไปแล้ว
บายบาย สาว Socialcam
เอาดีๆเร็วบ๊ายบายเร็วๆ
บายบายสาว Socialcam
ดีๆครับ
บายบายสาว Socialcam
ไม่ทำอีกนะลูกนะ
ครับผม
ครับ